สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮากลับมาพบมาพ้อกันทุกๆวันอังคารในเวลาสองทุ่มกับรายการมาที่นี่กับสาวภูไท ตอนนี้สาวภูไทก็อยู่ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคนก่อนสิไปเบิ่งคลิปนี้สาวภูไทก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube สาวภูไท เพื่อแจ้งเตือน อี พี ต่อๆไปและโปรโมชั่นดีๆจากสาวภูไท และก็เป็นแห่งกำลังใจให้แน่เด้อสำหรับช่วงนี้อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะจ้าสำหรับผู้เลือกที่กำลังแนมหาตัวซอยอยู่มื้อนี้สาวภูไทก็มีมาแนะนำนั่นก็คือนี่เลยจ้า เป็นพัดลมไอเย็นของยี่ห้ออินโนวา พัดลมไอเย็นตัวนี้มีระบบเปิดปิด ระบบปรับอากาศ ระบบตั้งเวลา ระบบปรับใบพัด และก็ระบบตั้งความเย็นจ้า กำลังไฟอยู่ที่ สองร้อย วัตต์ ความจุอยู่ที่ ยี่สิบ ลิตร และที่คักไปกว่านั้นเราสามารถผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้นาน หก เดือนพุ่นเลยจ้า ราคาก็สบายกระเป๋าแฮงเพียงแค่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น คันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนเจอก็สามารถมาเลือกมาซื้อได้ที่โกลบอลเฮาส์สาขาพังโคน หรือว่าผู้ใดบ่ว่างก็สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ทางเตอร์นี้ได้จ้า สำหรับมื้อนี้กับเบิดเวลาของสาวภูไทแล้วเจอกัน อี พี หน้าโกลบอลเฮาส์แอร์เย็นซอบเพื่อนเดินสบาย บ๊ายบาย